สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ลุงนันนำมาในสวนทุเรียน สวนยอดเขลียง ปักเขลียงนะครับ ที่เห็นอยู่ระหว่างต้นทุเรียนนั้นเป็นปักเขลียงนะครับ ลุงนันนำมาแต่งแขนงภายในทรงพุ่มทุเรียน เรามาแต่งแขนงกัน แขนงที่แก่แล้ว ดำแล้ว อย่างนี้เราต้องเอาออก อันนี้เป็นยอด เขาเรียกว่ายอดตั้งจังขึ้น แขนงตั้งจังขึ้นอย่างแบบนี้ เป็นแขนงที่กินอาหารมากที่สุด เราก็ต้องกำจัดออก แขนงตามต้น แขนงตามกิ่ง มาดูภายในกัน ใบแก่แล้ว ใบแก่ขนาดนี้เราก็เอาออก บริเวณทรงพุ่ม ข้างล่างก็มีปักเขลียงอยู่ มาดูกัน นำเพื่อนๆ มาดู แบบนี้ยังไม่แก่ ยังไม่แก่ก็เราออกได้ แต่ถ้าให้ดีให้มันแก่จัดดำ เพราะจะใช้เวลาการแตกแขนงใหม่รอบหนึ่งช้า ถ้าเราออกแบบ เอาออกกำจัดออกก่อนเลย แบบยังไม่แก่แบบนี้ มันจะเร็วในการแตกแขนงต่อไป ต้นสูงแล้ว ต้นสูงเยอะแล้ว นี่ต้นก็อายุประมาณ 7 ปีแล้ว โซนนี้ 7 ปี ต้นสูงประมาณเกือบ 10 เมตรได้มั้ง ทุเรียนแถบนี้ บริเวณนี้อาจจะสูง ดูต้นนี้ก็สูง สูงแล้ว เยอะแล้ว สูง สูงเยอะ